ท่านี้นะคะพี่แมวเคยบอกว่าหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบหายใจเข้า หายใจออก สวัสดีค่ะพบกับพี่แมว 50 แล้วไงอีกแล้วนะคะเนาะก่อนอื่นต้องพูดถึงก่อนว่าตอนนี้โรคโควิดก็ระบาดใช่ไหมคะพี่แมวก็เลยแบบมานั่งคิดนะว่าเราจะทำอะไรตอนนี้ที่เราจะรู้สึกว่าเราแข็งแรงขึ้น พี่แมวก็เลยแบบอยากจะให้ทุกคนมี ปอดที่แข็งแรงหัวใจที่แข็งแรงพี่แมวก็เลยไปหาท่ามาฝากง่ายๆไม่กี่ท่าค่ะทำได้นะคะ เตรียมอยู่ในท่านะคะนั่งขัดสมาธิเลยนะเป็นท่าแรกนะคะเท้าซ้ายอยู่ในเท้าขวาอยู่นอกนะคะเนาะ ยกก้นกบขวาซ้ายหลังตรงนะคะหงายมือทั้งสองด้านขึ้นนะคะมือเป็นแบบไหนก็ได้หงายขึ้นเนาะดูพี่แมวก่อนนะว่าท่าแรกเราจะเป็นอย่างนี้นะคะหายใจเข้าเชิดหน้าอกขึ้น หายใจออก ผ่อนคลาย เราจะทำอย่างนี้ช้าๆไป5รอบนะคะไปค่ะพร้อมๆกันนะ หายใจเข้า หายใจออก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  ผ่อนคลายนะคะ ท่าต่อไปเลยนะคะ เอามือประสานกันไว้นะคะเบาๆเนาะไม่ต้องเกร็งนะคะท่านี้นะคะพี่แมวเคยบอกว่าหายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบดูพี่แมวหนึ่งรอบก่อนนะคะ หายใจเข้า หายใจออกทำแบบนี้นะคะทำไป5รอบค่ะ ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หายใจเข้า หายใจออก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  ผ่อนคลายค่อยๆวางมือลงนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปท่าต่อไปกันเลยนะคะตั้งแขนขึ้นเห็นไหมคะ ตรงนี้เราจะตั้งฉากเนาะทั้งสองด้านเลยนะคะดูพี่แมวก่อนหนึ่งรอบนะคะ หายใจเข้า ออก เข้า ออก แบบนี้นะคะเราจะทำแบบนี้5รอบค่ะเนาะตั้งแขนไว้ก่อนนะ นี่ยกแขนไว้เนาะ ลมหายใจสำคัญมากๆนะคะ หายใจเข้า หายใจออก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  เดี๋ยวก่อนนะคะท่านี้นะคะเราจะต้องทำเอามือข้างหนึ่งขึ้นมา แล้วเอามืออีกข้างหนึ่งจับข้อมือไว้ขวาจับซ้ายนะคะเสร็จแล้วเราจะดึงนิดหนึ่ง แล้วลมหายใจไวๆนิดหนึ่งนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วสลับด้านนะคะ สลับด้านแล้ว เอี้ยวมาไว้ด้านนี้แล้วทำเหมือนกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสร็จแล้วผ่อนคลาย ไปท่าต่อไปกันเลยนะคะนอนราบลงไปเลยนะคะนอนคว่ำหน้า เนาะเป็นท่าคอปราจำได้เนาะ เสร็จแล้วเอามือวางไว้ ข้างหน้าอกนะคะ เนาะเอามือวางไว้ข้างหน้าอกแล้วเท้าพ้อยไปแบบนี้นะคะดูพี่แมวก่อนหนึ่งรอบนะคะ หายใจเข้า หายใจออก แต่เราจะทำไปช้าๆแบบนี้5รอบนะคะ เนาะไปค่ะพร้อมๆกัน หายใจเข้า หายใจออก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  หายใจเข้า ค้างไว้นะคะแล้วยกเท้าขึ้นมา ลองดูซิค้างไว้ทำตามร่างกายของแต่ละคนนะคะ ค้างไว้3ลมหายใจ แหงนหน้ามองฟ้าหรือเพดานที่บ้านเราก็ได้นะคะ เพื่อทำให้ช่องทางเดินหายใจเราหายใจสะดวกขึ้น และทำให้ปอดเราแข็งแรงขึ้นด้วยนะคะ ฟ้าบ้านพี่แมวสวย ผ่อนคลาย เอาเท้าวางลง กางเข่ากว้างๆ สู่ในท่าชายโพส ชายโพสข้อศอกเราจะไม่วางลงนะคะเห็นไหมนั่งทับส้นเท้า ค้างไว้3ลมหายใจ ในทุกขณะนะคะ เราจะไม่กลั้นลมหายใจนะคะ ค่อยๆดันลำตัวกลับค่ะ เสร็จแล้ว ค่ะทุกสิ่งที่ตั้งใจนะคะทุกสิ่งที่มุ่งมั่นพี่แมวก็หวังว่าสิ่งละอันพันละน้อยหรือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พี่แมวเอามาแบ่งปันนะคะจะทำให้ทุกคนมีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะคะเราจะสาวและสวยไปด้วยกันเราจะไม่ยอมนะคะต่อโรคโควิดนะคะเราจะพิชิตด้วยการที่สร้างร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคะสำหรับวันนี้พี่แมวไปก่อนนะคะบ๊ายบาย